สวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับผมเกมเดิม Guardian Tales วันนี้เราจะเคลียร์ quest หนูน้อยหมวกแดงนะครับ เป็น quest รองนะครับ ป่าอันตราย เจ้าหนูนั่นที่โยนแผนที่ทิ้งไว้นี่หว่า ไม่มีทางลับ ซ้ายค่ายทหาร ขวาโกดัง แต่เราไปกลาง โอเค ทางลัดมาเปิดกล่องเลยนะครับ กรงเล็บสำริดอ๋อ ผมยังไม่อยากไปนะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ลองไปทางขวาดูก่อน โกดังให้ทำอะไร น่าจะดันหินไปเปิดทางนะครับ แล้วก็เอาไฟมาจุด อืม ไม่ยาก ส่วนทางซ้ายค่ายทหาร น่าจะเจอกับฝูงกอบบินนะครับ
あなたには無理です。よし。あなたには無理です。
เจออีกฝูงหนึ่ง
よし。
โอเค ผ่าน quest แรกนะครับ นำไป quest ที่สองอ๋อ เสียบล็อกสีเหลืองห้าบล็อกเหรอ โอเค ได้ครับ ฐานทัพหนูน้อยหมวกแดง ช่วยด้วย อึกเอ่อพอได้สติขึ้นมาก็อยู่ที่นี่ซะแล้ว เอ้ผู้หญิงคนนี้คุ้นๆเหมือนเราเจอที่บ่นเรื่องทัวร์อะไรนี่ปะเมื่อ episode ที่แล้ว โอ้เจอออกก้มโค้งให้หนูน้อยหมวกแดงยิงตูดนะครับ นี่ทำไมเดี๋ยวนี้หนูน้อยหมวกแดงมันเถื่อนอย่างเงี้ย
私と遊びたいの？オッケー。
ไม่เอา อาหารให้คุณยายที่กำลังป่วยอยู่เหรอ โอ้โห ไล่ยิงออกเลย ของเล่นของข้าหนีไปได้เพราะเจ้าเลย แถมเจ้ายังเมินเฉยต่อคำเตือนและเข้ามาในเขตของข้าอีก เอาละข้าจะยอมเจ้าก็ได้แต่เราต้องต้องจ่ายค่าทำขวัญมาสักหนึ่งล้าน ตังค์ไม่พอดิ ก็เจ้าทำอาหารแทนออกหนีไปซะ อืมจ่ายเงินจ่ายเงินขอโทษด้วยขอโทษละไม่จ่ายหรอก ข้านึกอยู่แล้วถ้าไม่มีเงินแล้วก็จ่ายมาด้วยร่างกายซะ อืม
私をやりたきゃ軍隊でも連れてきな。
เจอกันหน่อย
あなたには無理。
หลบระเบิดครับ
これで。
อืมสองลุมหนึ่งครับ
よし。
นี่ข้าแพ้คนอ่อนแออย่างเจ้าหรือ ไม่เป็นไรเพราะเธอยังไม่ทันเห็น เธอไหนอุ้ย เอ้านี่เป็นหมาป่านี่ จะมากินหนูน้อยเหรอ นี่เขาค่อยหนูน้อยหมวกแดง รายงานต่อคุณยายผู้ยิ่งใหญ่อย่างรวดเร็ว โอ้หมาป่ามีเครื่องร่อนไม่น่ากลับมาขอโอกาสข้าอีกสักครั้งเถอะ จบกันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ข้าโดนคุณยายฆ่าแน่ อืมเรื่องมันยังไงยังไงอยู่เจ้ารู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป ตามกฎของกลุ่มอสรพิษบ่อน้ำ สมาชิกพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวจะถูกทำจัด ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วจะต้องรับผิดชอบ อะไรกันทำไมทำหน้าแบบนั้น เจ้าต้องปกป้องข้าสิทั้งหมดนี่เป็นความผิดของเจ้านะ อืมนั่นน่ะมัน อะไรนะไม่มีทาง สาวงามอย่างข้าจะยอมร่วมทางไปด้วยทั้งทีเจ้าคงไม่ปฏิเสธหรอกใช่ไหม อืมนั่นน่ะมัน อะไรนะไม่มีทาง อ๋อสรุปผมปฏิเสธไม่ได้นะครับผมต้อง ยอมรับอย่างเดียว โอเคไม่มีปัญหา <laughs> ฮิฮิอย่างนั้นสิจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้างั้นออกเดินทางกันเลย และ เราก็ได้หนูน้อยหมวกแดงจอมเถื่อน มาเป็นพวกนะครับ
私は真実しか言わない。
เอลวิล่า
欺く時もね。
แสดงว่ายังมีคุณยายเป็นหัวหน้าแก๊งอสรพิษในบ่อน้ำด้วยวันนี้ เดี๋ยวต้องเจอคุณยายอีกแน่เลย โอเค ทำลายป้อมเพื่อผ่านด่านนะครับ โอเคก็ quest หนูน้อยหมวกแดงน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ